สวัสดีครับผมเลี่ยงนะครับ วันนี้ผมจะมาลองกินของอร่อยในเซเว่นที่คนจีนท่านชอบนะครับ คนจีนเขาชอบกินอะไรที่เซเว่นนะ ไปดูกัน Action เซเว่นเซเว่น เฮ้ยอันที่หนึ่งแซนด์วิชแฮมชีสกิน อืมชีสแน่นมากเต็มปากอร่อยนะ ไม่ว่าผมจะไปเซเว่นสาขาไหนถ้าเจอคนจีนนะ ก็ได้ยินคนจีนพูดกับเพื่อนว่ากินแซนด์วิชไหมอร่อยนะ อร่อยจริง หนังบางชีสดีแค่เอาเข้าปากนะ ชีสมันทั่วทั้งปากเลยเนสเกี๊ยวกุ้ง โห เกี๊ยวกุ้งเซเว่นผมคิดว่าเอาไปสู้กับพวกร้านติ่มซำตำๆก็ไม่แพ้นะครับ ไส้กุ้งใหญ่มีความนุ่มห้าชิ้นแค่สามสิบเก้าบาท ตอนไปทำงานหิวซื้อไปกินเล่นๆก็ได้เนสแซลมอนย่างซีอิ๊ว ข้าวดีซีอิ๊วดีแซลมอนให้ไม่น้อย อร่อยดีไข่ตุ๋นหมูสับ รสชาติเหมือนตอนอยู่ที่บ้านพ่อทำให้กิน นุ่มมาก หมูสับเขาให้ไม่น้อยนะ ข้ออร่อย ไก่ย่างบาร์บีคิว กลิ่นบาร์บีคิวแรงมากหอมหอมไก่ก็อร่อย โอเค วันนี้ลองมาห้าอย่าง ของที่ผมชอบที่สุดคือเกี๊ยวกุ้งนะครับ เพราะผมชอบกินของแบบมีความนุ่มความเต้น ถ้าชอบคลิปของผมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ